อ่ะสวัสดีครับอยู่กับบุญรอดดั้มTeam ครับ เราดูหัวหน้าจร๊ยเขาทำอะไรของแกน่ะดูเอาดูเอาแล้วมันจะมาถึงไหมเนี่ย
ไหนเลยครับ
ไม่มาหรอก
อ๋อมันก็ได้แค่นั้นแหละ
ของเล่นใหม่
<laughs> โอ
ก็สวัสดี้ครับสวัสดี
มันก็ได้แค่นั้นแหละเอกอย่าเข้าไปนะเอก
ครับ ท่านครับ อยู่กับผมเอ็กดัมซิ่งครับ
นี่
ดูความคืบหน้าดูก้นบ่อของหัวหน้าจร๊ย
อย่าเข้าไปนะบุคคลอันตรายอันตราย
ดูน่าจะ
ดูดิมีแต่คนไม่อยากเข้าใกล้ เอ๊ะทำให้คนอื่นเขา เข้าหาหน่อยไม่ได้เลยไงดูดิเป็นบุคคลที่คนอื่นเขาไม่อยากเข้าใกล้ฮะ
บันไดนี่โอเค
ดูนะดูเอา
นี่ มาอะไรเงี้ย
ไม่มาหาก็เดินมาหาแล้วเอาดูเอาดูความพยายามอะ
ตัวครับเตรียมตัว
เตรียมตัวนะพวกเรา
สองคนต้องเตรียมตัวเลย
เฮียผมว่าไม่กล้าหรอก
เตรียมตัวนะพวกเราดูอ่ะไม่ไม่ไม่ไปหาก็มาหา
เมียผมว่ามอไซค์เฮียแหละ
เฮ้ยมอไซค์อยู่ข้างบนมอไซค์อยู่ข้างบน
อ๋อฟ้าเหรอ
ดูดูเอาดูเอา แค่นี้ก็เอาเนาะ ขอให้ได้แกล้งคนครับดูลงทุนขนาดไหนเดินขึ้นมาเอาขี้โคลนใส่เขาแล้วก็เดินลงไปฮะ ลงทุนจริงๆหัวหน้าจร๊ยเรานี่ เดี๋ยวผมจะพามาดูหลักนะ หลักอะไรรู้เปล่าหลักขยายบ่อครับที่ผมเคยคุยฟังว่า หลังจากก้นบ่อเสร็จแล้วอ่ะ มันแตกหมดแล้ว หลังจากดินก้นสระหรือก้นบ่อหมดแล้วจะทำการขยายนะ ข้างละห้าเมตร เดี๋ยวเราดูหลักกันว่าขยายขนาดไหน นี่ เห็นไหม ไม้นี่ ไม้นี่น่าจะเป็น ด้านบนนะ น่าจะเป็นปากบ่อด้านบนครับ ส่วนก้นบ่อนี่น่าจะอยู่ประมาณชั้นนี้แหละ ชั้นที่หัวหน้าจร๊ยตัดนี่แหละฮะ ดูเอาครับว่าขยายไกลไม่ไกลฮะ โอ้โห ดินบ่อนี้ เหลืออีกเยอะนะ แต่ดินก้นบ่อนะเหลือหน่อยเดียวครับ น่าจะพรุ่งนี้เสร็จดินก้นบ่อ เดี๋ยวเสร็จจากก้นบ่อแล้วหัวหน้าจร๊ยต้องมาขยายบ่ออีกด้านละห้าเมตรครับ อ้าวเจ้าเอก อย่าไปเสี่ยง เพิ่งอาบน้ำมาใหม่ๆอย่าไปเสี่ยงนะอ่าอ้าวอ้าวเป็น <laughs> ผมยังไม่ค่อยกล้าเข้าใกล้เลยเจ้าเอ็กไม่เป็นไรหรอกบ้านเจ้าเอ็กก็อยู่ใกล้ๆอยู่หมู่บ้านนี้ไง เลยได้เปรียบกับเพื่อนเวลามาถ่าย YouTube ก็ แต่เช้าก็มาได้เย็นก็เย็นก็ อยู่ใกล้ๆแถวนี้เนาะ สบายอยู่แล้ว เอาเอาอีกเอาอีก อืม นี่นะฮะ เอ็กดัมซิ่งเรา บ้านแกนะ บ่อหลวงที่หัวหน้าโจยขุดอยู่นี่คือหมู่บ้านที่แกอยู่นะฮะ ก็เลยสบายเช้าเย็นสบายๆอยู่แล้ว เช้าก็มาแต่เช้าเย็นนี่ก่อนเลิกงานก็มาฮะเลยได้คลิปเด็ดเยอะกับเพื่อนเจ้าเอ็กเรา บันไดนี่ก็ต้องรื้อนะ นี่ บันไดลงบ่อนรกนี่ก็ต้องรื้อนะ จะรื้อตอนไหนแค่นั้นเองฮะ อ่ะจะทำอะไรนะจะทำอะไรนะ ฮะ ฮะหัวหน้าโจ้ยเจ้าจะทำอะไรของเจ้าอ่ะ อ่ะเดี๋ยวเราตักดิน ขึ้นดำรถหัวหน้านุก่อน เมื่อคืนที่นี่ฝนไม่ตกนะครับ แต่บ่อบัวของบุญรอดตก ตกแบบลื่นๆตกแบบไม่เยอะแต่ดูท่าทางแล้วโหเมื่อคืนนึกว่ามาหนัก ฟ้าก็ร้องฟ้าก็แลบ แต่ตกไม่หนักครับพอถึงเช้ามานี่แค่เอารถไถป่าเฉยๆครับที่บ่อบัวของบุญรอด แต่หน้างานหัวหน้าโจ้ยนี่ไม่ตกเลย หัวหน้าโจ้ยบอกว่าผมเล่นคาถาเหมือนเฮียแหละเสกไม่ให้ตก คาถาอะไรเนาะรู้เปล่าผมใช้คาถาอะไรท่องถูกท่องผิดหรือเปล่า ดีครับบ่องานหลวงหัวหน้าโจ้ยเมื่อคืนฝนไม่ตก อ้าวนี่หายไปนะเจ้าเอ็กนี่หายเอ้ย เจ้าทะเลซ่านี่หายไปนะฮะไม่รู้ว่าหายไปไหนเดี๋ยวเราคอยไปดูอ่ะเดี๋ยวดูท่อลั่นๆของหัวหน้านุหน่อยแปดไหม ช่วงหลังๆนี่ผมพยายามอยู่ข้างบนนะฮะ อยู่ข้างบนมุมสวยกว่าอยู่ข้างล่างครับ เพราะว่าได้เห็นมุมกว้างครับนี่ ได้เห็นมุมกว้างดี แล้วรู้ว่าบ่อขยายมาเท่านี้แล้วทำไมไม่ตัดออกมาเลยเนาะ หัวหน้าโจย สงสัยแกจะต้องมีแผนแกต้องวางแผนไว้เรียบร้อยแหละว่าทำยังไงมายังไงฮะ แต่ผมก็ว่าปากบ่ออยู่ตรงไม้นี่ก้นบ่ออยู่ตรงนี้แล้วทำไมไม่ตักขึ้นมาเลย อ่ะ มันเป็นแผนของหัวหน้าโจยครับ การทำงานหลวงก็ต้องวางแผนนะครับว่าไปยังไงมายังไงฮะ แกอาจจะอ่านทะลุแล้ว ซึ่งในรถก็ทำแล้วทะลุแล้วเรื่องการขุดบ่อหลวง เจ้าเอกเจ้าอย่าไปร้องอย่าไปเรียกอย่าไปร้องถามหา เยอะมากอย่าโดนขึ้นมานี่กลับไปอาบน้ำอยู่บ้านอีกนะ ไอ้ผมเนี่ยไม่กล้าหรอกเพราะว่าบ้านอยู่ไกล จะไปอาบน้ำมันยาก มันอยู่ไกลฮะกว่าจะขี่ไปถึงบ้านตัวก็แห้งพอดีเลยต้องอาศัยอยู่ข้างบนดีกว่า อ่ะดูเจ้ารกคงโคยฮะ คอเธอหายไปไหนแล้วไม่รู้ วันก่อนนี่เห็นห้อยตรงแตงตรงแตงวันนี้ไม่มีนะ หลุดถอดออกไปแล้ว เนี่ยเอเอเอ็ก อ้าวอ้าว ตกใจนึกว่ามาทางนี้โอ้ดูดูดู โอ้ โอ้โหยังกระจูพุเลย โอ้ยกระเด็นสูงจริงๆ อ่ายังกระจูพุเลยไหม อย่าไปเรียกร้องอย่าไปเรียกร้องโอ้โหมีการบอกเอาอีกเอาอีก อ้าวดูดิดูนี่รู้เลย เตรียมตัวถาก ให้ตัวเองเดินขึ้นมาแน่เลยเอาแล้ว บอกว่าอย่าไปเรียกร้องอย่าไปเรียกร้องนี่ ถากท่านี้มาถากดินอย่างเงี้ยรู้เลยว่าเดินขึ้นมาหาแน่ โอ้ทำไมตรงนี้มีหินด้วย หินหินดำๆนะฮะ สงสัยเขาเทพื้นไม่เสร็จหรือไงมันก็เลยมีหินดำๆด้วยนี่ อ้าว เนี่ยแหละเขาเรียกว่าปลุกแล้ว ปลุกผีแล้วปลุกปีศาจแล้วเห็นไหม เดินมาแล้ว อ่ะจะมาทากอะไรตรงนี้อีกล่ะ โอ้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  หืม อ่ะถากไปลอง ไปลองพื้น จะไปไหนล่ะ ฮะ ขุดทำไมล่ะตรงเนี้ย เออจะขุดหาปูหรือไง ดูดิ ขุดเอาดินไปลองเฉยๆครับเอาดินไปลองเฉยๆ ไม่มีอะไรหรอกครับนี่แล้วก็เดินกลับไปฮะ เออ มันจะได้เวลาเดินมาจะได้สบายฮะขุดไปลองเฉยๆอ่ะ นี่ก็เป็นอีกคลิปหนึ่งครับที่บุญรอดพามาติดตามหัวหน้าจร๊ยจอมโหดเรา ได้เห็นแนวแล้วนะแนวขยายบ่อถึงไหนถึงไหนฮะ ไอ้ป่าไอ้ไม้ที่ผมให้ดูเมื่อกี้นี้ คือปากบ่อนะฮะปากบ่อ นี่นี่ปากบ่อ นี่ปากบ่อของงานหลวงอยู่ตรงนี้นะก้นก็น่าอยู่ประมาณพื้นชั้นสองนี่แหละ ชั้นล่างนี่ก็ต้องเอาออกอีก อ่ะเดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวผมขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณครับที่เข้ามารับชมช่องของบุญรอดดั้มTeam สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ